สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมคอคนตกปลาแล้วครับ วันนี้จะมาตกกุ้งเครฟิชนะครับวันนี้นำโดยโปรอาร์มครับ โปรอาร์มสามตัวโลครับกับกลุ่มแม่บ้านนะครับวันนี้ เรากำลังเซตอุปกรณ์กันครับผม กุ้งเอาคันไหน กุ้งคันนี้ไหม ให้พี่ประกอบให้ถือให้พี่หน่อย
เจ๊น้อยเลิกงานพอดีซะมั้ง
เดี๋ยวผมจะเป็นคนตักนะฮะ
อยู่ไหนโรงงานเขาอะ
ให้แม่บ้านเป็นคนตกผมจะเป็นมือตัก
เนี่ยเหรอ
ถ่ายอาร์มก็ได้เดี๋ยวพี่
เอาไปไหนแล้วอะ
เอ้ายามหาย
ไม่เห็นตัววะ ยังไงยัง
บ่แม่นมันต้องรอให้มันค่ำๆก็นี่เหรอ
แต่จะเปิ้นก็ว่าให้มันเดือด นั่น แบบนี้
ปลาน้อยเต็มเลย
โอ้ยหนูก็หาโทรศัพท์
มันอยู่ไหนอะ
มันมีถุง
ไม่เห็นโตอ่ะต่อ
หัวแดดอ่อนอ่ะ แดดอ่อนๆมันจะขึ้นดีทางกุ้งถึง คือขั้น
ขอบคุณนะ
อ้าวทำไมกุ้งทำไมมันจม
เอา
นั่นไงตัวหนึ่งอ่ะเห็นไหมน่ะ
ไหน
นี่เนี่ยเนี่ย
ไหนอะพี่ไม่เห็นกุ้งมั้ง
เพิ่นว่าว่าต้องรอให้
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เออ เออว่ะ
แดดอ่อน
อุ้ยสองตัวเลยวิ่งออกไปตัวนึง
สองตัวเลยเมื่อกี้เนี่ย
เอาเหยื่อก่อน
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้ใส่เหยื่อนี่ตัวหนึ่งเนี่ย
<coughs> ไม่เห็นเลย
นี่ดิ
อ๋อเหรอ
ติดติดอันนั่นน่ะ
เต็มเลย
เอออะอะ
ตามนี้ ตามนี้
เนี่ยเห็นไหมน่ะเนี่ยติด
ตรง
เอา
อันนั้น
เชือกนะ
ที่ตักมาดิกุ้งตักไม่ว่าให้อามหย่อนกุ้งตัก
อากุ้งตักก่อน พี่ยังไม่ได้ใส่เหยื่อของกุ้งอ่ะ ยืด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 
นั่นน่ะ
เดี๋ยว
นั่นนั่นนั่นอยู่เสียกสีแดงแดง
นี่นี่ติดติดฝังติดติดฝัง
ฟัง
ติดฝังเลยแหละ
นั่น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 
ขึ้นมาตัวนึง
เฮ้ย เดี๋ยวก็มา
มันบ่จมไหม
นี่ขึ้นมาอีกตัวนึง
มันยังบ่ขึ้น
ตักอะไรได้ไหมอ่ะ
ได้ถ้าหนูเห็นน่ะนั่นแหละ
มันเร็วมันเร็วไม่ทันมันแล้ว
กุ้งกุ้งอย่า
ได้ไหม
เอาได้เว้ยเอาเชือกอะไรเชือกอะไร
ไหนดูดิไหนดูดิ ไอ้เก่งว่ะ
มันต้องใส่
จะบอกไม่ได้ได้ข้อนี้
ไม่เห็นน่ะไหนมันพี่
หูว่ะ
อ่ะ
ดูในนี้ นี่
กุ้งมันตักไม่ดอกได้นี่หว่า
กูเป็นสุดยอด
ไหนไอ้กบมึงเอามาจะตัวเลยครับ
ใส่ในใส่ลังเลยเหรอ
ในหลัง
ใส่หลัง นี่ มีเร็วหนึ่งตัวหนึ่งตัว
กุ้งเป็นมือตักไงพี่ตก
กุ้งกุ้ง หย่อนลงไปเลย โอ้ยหลุด
โอ้ย ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่อีกตัว
โอ้ มองไม่เห็น อ๋อเร็วด้วย
มันมันเร็วเราต้องให้มันหนีบก่อน
นี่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 พี่อา ตรงนี้ดำติดกันนี่สองตัวเลยค่ะ
กำลังที่หนีบกำลังหนีบ ไม่ต้องไม่ต้องนะกุ้งเตรียมตักกุ้ง
กุ้งหย่อนนั้นแล้ว เดี๋ยวให้มันขึ้นมาโผล่ๆกัน โอ้
โอ้ย
กุ้งมันยังบ่ขึ้นอยู่
ตักอะไรมึง
เดี๋ยวเรามันก็ขึ้น รอกันแป๊บนึง นี่ก็ตัวนึงเห็นไหมเนี่ย
อือ พี่เอา
เฮ้ยอ้ามนี่
ถอยไปถอยไป
มาเร็ว
เนี่ยมาแล้ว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 กุ้งมาแล้ว รอก่อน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 เดี๋ยวพี่ยกยกหน่อยหน่อยแล้วก็ค่อยตักนะ ไปถ่ายนู้นดิ ไปถ่ายฝั่งนู้นดิ
เอ้ยเดี๋ยวว่าทันนะมันเอาไปกินแล้ว
ไปเร็วพี่ต่อเข้า
เห็นแล้ว มันไม่ปล่อยหรอกเอ้า
เร็วเร็วเร็ว
ตัก นี่เธอกล้องหน่อยเธอกล้องหน่อย
นี่ไง
นู่นอีกตัวนึง
ไหน นี
เอาถ่ายกล้องก่อ่นเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตัดเอาเอาอย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่ง
ได้อีกแล้ว
กำหายอันนึง
นี่นี่ตัวนึงอุ้ยหลุด
หักเลยค่ะ
นี่
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ยได้แล้วเนี่ย
พี่ต่อ
เออ
นี่
สองตัวพี่อา
ใช่นะครับว้า
ตัวนี้ตัวเล็กครับ
นี่
ไหนไหน เดี๋ยววะ
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง
ต่อไปเอาตรงน้ำหนักดิ เดี๋ยวเดี๋ยวงับแล้วเดี๋ยว ยัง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 ว้า
ตักเลย
โอ้ยเก่ง
กลัวล่วงมากเลยอ่ะ เกาะดีอะ นี่กระเดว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  ไหนอีกอะ อ๋อพระเจ้ากำลังล่อ
อืม
ต้องเอาน้ำใส่
กูอยู่นี่เต็มเลยกู
นี่ได้แล้วกุ้งมาแล้วเฮ้ยกุ้งนี่
นี่
โอ้ยสองสามตัวพอละอามเร็ว
นี่นี่สองตัวบุญอ่ะตรงนี้
เร็วเร็วกุ้งเร็วตักตักนั่นหลุดเลย
ตักตัก
เอาไหมไหมไหม เอาลงไปเลยมึง
ลงไปถ่าเลย
โอ้ย
ส่วนเลย
ฮึบ ไอ้กู
โอ้ยหนอ
ไม่ได้ซ้ำ
เนี่ยพี่อามเนี่ย
ที่หม่องเก่าอ่ะล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวเบลอเลย
เห็นยัง
จะ
อยู่หม่ เก่ากับมีอาม
ตกน้อย
นี่นี่นี่เห็นปะในมุมเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้อเนี่ย
ไปแล้วพี่อามข้ามไปแล้ว
ดึงขึ้น
ค้างาใหม่
คันยาวไปคือว่ามา
ส่วนเลยส่วนไต
ชึบ
โอ้ย
ยังยังไม่หลุดกุ้ง
มันติดยา
โอ้เนี่ยยืดตรงเก้านะอาม มาพี่ตักบ้างกุ้งมาพี่ตักบ้างต้อนั่นไหมเขาอันนึงเขาจะตักน้ำอาม กุ้งมาให้หน่อย พี่จะหัวทิ่มบอกว่าวะ
หนีบเอาแล้วมันนั่น
อ้าวแล้วทำไมไม่จมแล้วตอนนี้ ตอนแรกทำไมมันจม
เดี๋ยวไอ้เห็นยกขึ้นจักหน่อยนะ
ใช่ไหม มาแล้วมา โอ้แย่งแย่งแย่งตัวไม่ทันเฮ้ยฝั่งนี้ ปึ๊บ นี่นี่ถ่ายฝั่งนี้เร็ว ปุ๊บ
กุ้ง
ปุ๊บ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 
เยอะพี่ยังไม่ได้ตัวเลย
โอ้โห โอ้ยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยจับหนวดมันอะถ้าไม่หนีบ จับปลายปลายหนวดมันอะ
นี่ โอเค
เปลี่ยนกบนะ
เป็นกบกัน
เดี๋ยวนะตกมาตาไข่มา
มันก็จะเอามันนะ
อยู่เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ตั้งหลายตัว
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
นี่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 ต้ออ้ำ เบลอเลยเบลอเลยเบลอเลย
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้เอาแล้วเนี่ย
บ่ลงหรอก
ดูหน่อยดูหน่อย โอ้เยอะเยอะเยอะโอ้ตัวนี้ยังใหญ่ ตัวนี้ยังใหญ่ครับ
ได้ปะอาม
นี่นี่ได้ได้มาดูมาดู ดูดูดู
กามครบด้วย
โอ
โอ้
้
ยังใหญ่ครับ
ไม่เห็น
ชัด ชัดปะ
ไม่เห็นมืด อ่าอ๋อ
ตักดิตักตักปลายมั่ง
ได้ปะ
ไปเว้ย
อึ๊บ
ตักมัน
ชา ได้แล้ว
มามาถ่ายให้ มาถ่ายให้
นี่ไง
มาถ่ายให้ไปจับถือโชว์ จับปลายปลายหน่อย
เป็นปะล่ะ
ปลายปลายเลย นี่ฝั่งนี้สวยฝั่งนี้สวย
เนี่ ยนี่
นี่เอาลงต่ำนิดนึง
สีดำเนื้อ
นี่
โอ้สุดยอดครับกุ้งเคฟิชเกาหลีนะฮะ
ไอ้กุ้งดิ เขาสามอันเหรอ
อ่ะกุ้งกุ้ง จุ่มเลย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  เดี๋ยวเดี๋ยวรอกันรอกันรอกัน รอกันรอกันเอ้าจุ่ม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 โอ้โห ตัวนี้โคตรใหญ่ครับ เยอะด้วยครับ สุดยอดครับผม ไหนโชว์หน่อยตัวใหญ่เมื่อกี้ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยมานี่มาพี่จับให้
โอ้ย
อ้าวกล้ามหายกล้ามหนึ่ง นี่ฮะ ตัวใหญ่ครับถือดิถือจับจับปลายปลายหนวดมันนะอย่าให้กล้ามมันเอื้อมถึง นะที่ถ่ายรูปให้ ยกขึ้นอีกหน่อย โอเค นี่นี่กุ้งนี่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  กุ้ง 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 ชับนี่ไง มือสวิงนี่โคตรแม่นเลยนะครับ นี่ ระวังตัวเบ็ดด้วย พลิกสวิงเลยกุ้งพลิกสวิงแล้วสลัดเลยเออนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวหาตัวต่อไปครับ วันนี้เรามี มือสวิงครับอย่างแม่นครับ ตักยังไม่เคยพลาดเลยนะครับมือสวิงคนนี้ จับได้แล้วครับ เอาดึงไปแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้ว ดึงไปแล้ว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 ชึบนี่อากุ้งถือโชว์หน่อย กุ้งมาตกกุ้งนะฮะโดยโปรกุ้ง นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเป็นตัวเป็นๆครับ
อืม
นี่ครับ นี่ครับเคฟิต นี่เป็นไง สุดยอดครับมามาได้กี่ตัวแล้วมาดูมาดูมาดู
ท่านกินหมูก่อนนี่
ตัวนี้ก็ประมาณกี่ตัวสองสี่หกแปดตัวแล้วครับแปดตัว
สองตัว
สองตัวเลย
สามตัว
นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้ากบจมน้ำจะดีกว่านี้หน่อยเนาะ เอาแล้วครับเอาแล้วครับไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราต้องให้มันจับแบบ แน่ใจแน่ใจว่ามันหนีบแน่นแล้วเราค่อยยกนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ แต่เราจะไม่ยกขึ้นเลยทีเดียวนะครับต้องช้อนครับเดี๋ยวมันจะปล่อยครับมันก็รู้ตัวมัน นี่
อ่าฮ่าฮ่า
นี่ครับ มือสวิงนี่แม่นครับ ตัก ตักยังไงก็โดน ฮะ
นี่มีปลาไหลว้ายขึ้นลงไปเร็ว
ฮะ
มันโผล่หัวขึ้นมาปลาไหล
มีปลาไหลด้วย
โอ้มันโผล่หัวขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยตัวตัวใหญ่เติบเด้
เห็นปะ
อืม
มีตัวใหญ่เติบด้วยเหรอ นี่นี่ตัวหนึ่งครับ นี่อยู่ป่าหญ้า
เขาคือได้วะเขาคือได้
นี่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 ตักตัก
ตั้งในพันกิน
เฮ้ยรอก่อนใจเย็น
อะไรตัวใหญ่เนี่ยมันก็ขึ้นหัวขึ้นบ้างสิ
เนี่ยเนี่ยมันกำลังขึ้นมาหนีบเห็นไหมเนี่ย เนี่ยหนีบแล้วหนีบแล้ว หนีบแล้วหนีบแล้ว หนีบแล้วหนีบอู้ปล่อย มันเอาตีนอีกหยุมหยุมหยาไว้เนาะ เอาตักตักตัก ตักแห้งตักแห้งตักแห้งเออ
ใจอ่ะ ใจกุ้งอ่ะ
ฮะ อ้าวกุ้งหาย โอ้ ท่าครับดูท่าซะก่อนครับ ดูท่าซะก่อนครับเป็นไง เขาทำอะไรกัน
พ่อนี่
อยู่ปะ
พ่อ
โอ้ตัวใหญ่วะตัวนี้ไหม
พ่อ
ว่านี่ มันบ่จม
ต้องเอาให้เอาน้ำเขาวะ
ว่าสองตัวแย่งกันอยู่ต้นน่ะ
กำลังต่อสู้ เอาเย็บ จับจับ ยิบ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 ได้แล้วครับหยิบแล้วกุ้ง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  มาแล้วครับมือสวิงก็ตักได้ตักฝั่งนี้ไปดิกุ้ง
คงมาตาความเหลืองคาต้นไม้
กุ้งฝักฝั่งนี้ไป อ้าว ทำไมทำกันนะ เราจะเอาตัวนี้ก่อน
มันไปไม่ได้
หันไปฝั่งนี้ดิหันหันหน้าไปหากุ้งดิ เอ้า หลุดไปก็ เขาเรียกอะไรวะสวิงพอดีนะฮะ เดี๋ยว
เขาต้องตักในโต๊ะ
ดูท่าซะก่อนครับ นี่ไงเป็นไง ดูท่าครับ ตกไม่ได้ไม่ว่าท่าสวยไปก่อนครับผม โอ้โห พลาดครับ เดี๋ยวดูมุมนี้ครับ
โอ้ยผ่านตลอดเลย
ไปแล้วเหรอ เราใจร้อนเนาะ
อืม ทำไม่เป็นพอมันกระตุกแล้วทิ้งเลย
ปานวัดปลาช่อน
นี่คือเอาได้เหรอ หมูเอามาเป็นชิ้นง่ายขนาดนี้เลย
เลยไปตรงหญ้านู่นก็มีนะโอ้บ่ได้เอาออกไว้เนาะโอ้ลืม
หมูเอามาไว้เป็นชิ้นใหญ่สิแล้วจ้ะ เสียดาย
บ่ได้แยกออกไว้ที่แรก เดินเลยไปนู่นนะทางป่าหนานู่น
เอาหน่องไปที
เอาร้อนขึ้นนอน
นั่นต่อกุ้งเห็นว่าแดงๆ
ไหน ตักถึงปะล่ะ
แต่ว่าถึงจะยกว่าให้มันถึงดิ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกัน มันเอามือหยุมไว้ดีดีเลย
ย่ามันงาม
พี่พี่เห็นปลาไหลที่อยู่
คนที่เขาหากุ้งเคยเขาบอกอะไร
ดูว่าเล็งเล็ง
อ๋อมันอยู่ด้วยกันปลาไหลอยู่ตรงนี้เนี่ย
เล็งกันใหญ่ครับ
มันที่หนูโชว์
นี่ไงตัวหนึ่งอะ ยังใหญ่เลยเนี่ย สุดยอดครับมือสวิงของเรา อย่างแม่นครับ
ถ้าเห็นปลาไหลอยู่นี่
นี่นี่ตัวนึง
นี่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 มองปลาไหลเลย
ไปแล้วมั้ง
ตกใจสิ
โอ้โหตัวนี้มันหนีบญาติด้วยนะครับเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนิดเดียว
ไม่ได้เหรอ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เอาไงเดี๋ยวเนี่ยกล้องนี้ยังเหมือนกล้องนี้เลยเฮ้ยเอามาให้หนูก่อน
มัน เอานี่ก็เนี่ย ตัวนั้นมันมันหยุมหญ้าไว้ไหม ตัวเนี้ยร่วงโล่งแบบนี้น่าจะได้ โอ้โหบ่ได้อีกเหรอ เร็วจะเป่งแล้ววะ
ที่เวลาจังหวัด หนักเลย
ไหน
เข้าไปหาน้อง นี่นะที่มันเขาเนี่ยน้ำไปเลย นั่นแหละตรงนั้น
เนี่ย
เออนั่นแหละ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหตัวนี้ไม่พลาดครับโอ้สีสวยเลยตัวนี้จับโชว์หน่อย
นี่กามเบลอเลย
สีส้มสวยเลย โอ้สวยครับสวยสวยสวย
เรือ
สวยครับสวยสวยสวย โอเคครับ
เขานำขึ้นไหนบ้างอ่ะ
เดี๋ยวมาฝั่งนี้
นั่นไง อืมคุณ
นี่นี่ โอ้ เห็นไหม
นู่นน่ะตัวหนึ่งอ่ะแม่ป้า
อ่า เห็นเห็น โอ้ ทำไมมันเร็วจังวะ โอ้โหได้ครับ จับได้โดยละม่อมนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาช่วยกัน อ๋อนี่ก็นี่ก็ น่ะ เห็นปะ เอาเด็กไปแล้วคนนี้ ดึงออกมานี่เลยได้ไหม
เฮ้ยเอาสวิงซุปเขาอีกนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวมันจะหลุดแล้ว
ดึงออกมานี่แล้ว
โมเสือเดี๋ยวก็ตก
ดึงออกมาแล้ว
โอ้ยหลุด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  นี่ใครจะทำให้
เอาใส่แล้วเมื่อกี้น่ะ
ถือกันขันแน่นๆ
ตัวไปจากไทยเลยที่น่ะ
เอามา
จิ๋ว สองตัวหมดเด้
ไหนไหนดูไหนดู โอ้ทีเดียวเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหโคตรหมานเลยนั่นนะ นี่ครับ
ไม่หนีกันขึ้นมา
ตักทีเดียวสองครับสุดยอดครับ แต่ของเราสี่ครับผมแม่เกียร์ทับนิดหน่อยนะฮะ เนี่ยนะครับสี่สิบนาที แล้วก็ได้มาประมาณนี้แล้ว นี่นะครับ
กลัวสีชมพูนี่หรอ
นี่นี่นี่ ต้องท้ายทุ่นนะ
ใครคือแบบ
ย้อนลงท้ายทุ่นแล้วลงลึกๆไปเลยนั่นแหละ
โหดึงโคตรแหง
หนูโคตรระแวงอ่ะ
มันดึงโคตรแหงอ่ะ
ฝ้าวกินฝ้าวหนีเนาะมันย่านเนาะอยู่มันก็กำลังไปกำลังไป กำลังไปกำลังไปกัดแล้วกัดแล้วปล่อยมันหนีก่อนปล่อยมันจะเฝ้ายก ปล่อยจะเฝ้ายกที่
แล้วเนี่ยมันหนีบแล้วเนี่ยตึงแล้วเนี่ย
กับปล่อยมันไปก่อน ให้มันได้กินในนั้นแป๊บนึงมันระแวง นั่นแหละ ของเบ็ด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 เดี๋ยวแป๊บนึง ไป นู่น
ฮะ
ต้นยา มีสองตัวเลยหนึ่ง
ฮะ เหรอ อ๋อนี่ยัง
เอาใกล้กันเอาใกล้กัน
อืม
จุ๊บอะไรนะจุ๊บอะไรนะ ร้อนมาเอง แฮ่แฮ่แฮ่ แกนับแกนับแกนับ
นี่ตาตัวนึง
ตัวนี้ยังใหญ่ครับ
เนาะ
นี่นี่นี่ ดูตัวนี้ครับ แล้ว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 
เร็วๆสองตัวคนนั้น
ยกเลยยกเลยถ้ามันร้อยแล้วสั่นอ่ะยกเลยไม่เป็นยัง ถ้ามันมีตัวยึดอ่ะ
ตัวนึงนี่
ไม่เอาถุงมาให้เขา เอาถุงมาให้เขาหน่อย
เร็วเนี่ยจะไปไหน
เดี๋ยวตัก เขาอยู่ตาไอพี่มัน ยกเลยถ้ามันแบบนั้น ปลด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 
ยามาใส่ เอา พลัง
กลัวเหยื่อนู่นตัวนึง
เอาเข้ามาเข้ามา
ลิงจะเดินไปรถไหมอ่ะ เอาถุงมาให้ใส่หน่อย
ดึงออกจากปูนอ่ะยกเลยยกเลย โอ้ แน่นอนแน่นอน
ไปให้พี่เพิ่นตกไป
ไม่ใช่ เอาไก่ขนตักก้อนแล้วเนาะ
โอ้มันได้กินเหรอต้นโตน้ำตอนอ่ะ มันได้กินเงียเห็นบ่มันกำลังกินเงียอยู่ นี่ตัวนึง
ได้ไหมตัวนี้ถ้าได้ก็สองตัวติดเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
กินอยู่ด้วยน่ะ
แป๊บนึงมันดึงมันดึง อือหือ
โยนลงไปโยนลงไป เอาลงมา
เดี๋ยวรอรอก่อนครับ ตัวนี้รู้มากจริงๆนะ
เอาเล่นน้ำปูทางคุณ
เอานะเอานะ
ได้แค่นี้เนาะ
เอานะ โอ้โหเยอะเยอะ โอ้มันเกาะ
ก็เรียบร้อย ได้แค่นี้ ยกมาเลยแต่มันหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรสักที
ชึบโอ้โหกุ้งโคตรเซียนจริงๆว่ะ แม่ สุดยอดเลย
ขนาด ขนาดให้พี่
กุ้งกุ้งตายหน่อย
ตักเฉยๆนี่พี่ยัง โอ้มัน
เอ้ยเอ้า ยังได้อีกอ่ะโอ้โห โอ้โห กุ้งมันเซียนตกกุ้งนี่หว่า มานี่มานี่ นี่ ลมก็แรงมากครับ อุ๊ยตัวใหญ่ สุดยอดครับ
นี่ตอนนี้
อืม
เออกำลังหนีบแล้วนะกำลัง
มันมีสองตัว
นี่ดูเสียง นี่ต่อมานี่แล้ว
โอ้โห
สุดยอด
โคตรเซียนน่ะ
นั่นแหละ มันเห็นอันนี้เขามันหลบปั๊บ
มันถอยหนีไปเลย เนี่ยปล่อยมันกินนะ
หลบเลยอะ
เรามองไม่เห็นแล้ว
ตายไหมมึง
พี่ปวดตามาก
เอ๊ะแต่มือนั่นอยู่น้ำมูนั่นเต็มเนาะแต่เดี๋ยวนี้มือนี่บ่มีได้ป่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อกุ้งสุดยอด สุดยอด สุดยอด ไม่เคยพลาดนะฮะ ไม่เคยพลาดนะครับแม่บ้าน ทางนี้ก็เรียกครับทางนี้ก็เรียกครับเอา โอ้โหนี่ก็ได้ครับ ยก
นี่ตัวเก่าเนี่ยเอาตัวเก่าของมันเลยก่อน
ยกเดี๋ยวออก
ตัวนี้แม่งอยู่ทัน
ตัวนี้มันตัวรู้มากนะครับเดี๋ยว จะได้หรือเปล่าไอตัวรู้มาก
เร็วๆต่อโยนลงไปเลย
ซิดแห้งหลด <coughs> ปล่อยไปนะ ปล่อยเร็วใช่ไหม เดี๋ยวเก็บกันครับ
ค่ะสำหรับวันนี้คลิปตกกุ้งเคฟิชของเรานะคะ มากันทั้งหมด ห้าพนอ
หอกมาผมหอกมา
น้องเพิ่งมายังไม่ทันได้ตกเขาจะกลับแล้ว
สองชั่วโมง
นี่ค่ะ
น้อง นี่ครับ สองชั่วโมงครับ
นี่แล้วเราก็จะพอแล้วตกอย่างเดียวนะคะอันนี้
ก็ได้ ประมาณนี้ครับ
วันนี้เราจะไปทำกุ้งนึ่งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆกันเลยค่ะ
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before.